วันนี้อยู่ที่วัดเขาบรรจบนะครับผมเป็นวัดป่า นะครับ มีความเงียบสงบมากๆนะครับ สายเขียวซึ่งตลอดทางที่มาเนี่ยมันก็จะมีรีสอร์ทเยอะมากเลยนะครับ เป็นรีสอร์ท
เราไปไหว้ตรงไหน
ริมน้ำนะครับ เดินเข้าด้านในนี่ไป
โอ้นี่ไง
เดี๋ยวเราไป
พระท้าวเวสสุวรรณ ไป
เสียงเบาๆจ้ะแม่
มีสุพิษ สูงละ หลวงปู่มั่น
ใช่
อืม
แล้วก็ที่นี่มีบ้านพักด้วย เออไม่ได้เสี่ยงโชค นี่เป็นวัดป่าต้นไม้แบบสูงมาก เราว่าที่เราอยู่จุดนี้ ซึ่งจุดนี้มันก็จะมีทางไปต้นไม้ใหญ่ อุโบสถสามสิบเมตรนะครับ
นี่นี่ ข้างในสวยมากเลย ที่ไทย
อันนี้เป็นวัดป่า นะครับ
โอ้โหเจ๊สวยมากเลยนะอุโบสถ
พระอุโบสถสวยมากนะครับ
อุโบสถอย่างสวยเลยเจ๊ อืมนี่ข้างในมีพระพุทธชินราชนะเจ๊
ที่นี่ก็จะมีเป็น
โอ้ต้นไม้เลย
ประตูต้นไม้ใหญ่นะ
สวยมากเลยนะเจ๊เนาะ
หืม
สวยมากเลย มีพระพุทธชินราชด้วยข้างใน
อืม
ดูเด็ในโบสถ์น่ะโบสถ์อย่างสวยเลยอะเจ๊ เนาะโบสถ์อย่างสวยเลยพี่
นี่เป็นพระอุโบสถนะครับของที่นี่นะครับ สวยมาก
เดี๋ยวเข้าไปกราบ พระกันเลย ถอดรองเท้าก่อนนะคะ โอ้โหเจ๊ ยังสวยเลยลูก
อุโบสถแบบ
สวยมากเนาะ
ร่มเย็น เข้ามาแล้วรู้สึกแบบร่มเย็นมากเลย
เป็นแบบ โอ้โห นี่นี่นี่
เดี๋ยวให้ดูนะ
สวยมากเลยเนาะ นี่พระพุทธชินราชด้วย ว้าว
ที่นี่ก็แบบ
เออเราไปกราบไหว้ก่อนนี่
ดูกว้างขวางมากเลย
ลูกนิมิต เราไปกราบพระ กันข้างในก่อนเนาะ
อ่า
อืม
อันนี้ก็จะเป็นพระประธานที่นี่นะครับ
โอ้โหดูดิ พระประธานพระพุทธชินราช
ใช่ไหมเหมือนพระพุทธชินราชใช่ไหมแม่
สวยมาก ใช่
นี่ครับพระประธาน
แต่ตรงนี้ได้แต่ตรงใน ก็กราบไหว้ตรงนี้ได้เลย
นี่ครับพระประธานสวยมากเลยครับ องค์ท่านเด่นมากเลย เดี๋ยวเราจะถ่ายให้ สวยมาก
เป็นยูทูบเบอร์มั่งอ่ะ
อืม
ยูทูบเบอร์
อืมนี่นะครับ พระอุโบสถสวยมาก
หนึ่งสองสาม
พระภัย พระภัย ไปซ้ายมือนี่ต้นไม้สามร้อยปีไปดู ไม่เดินไปเดินไป ไป
แม่ไปไหน
เดินไปก่อน
แม่เล็บหลักขาโอ้แม่ยูทูบเบอร์
เขายูทูบเบอร์กับตัวนี้ เอาไป นะครับตอนนี้เราก็จะเดินไปดูต้นไม้นะครับเขาเรียกว่าต้นสมพงษ์อายุกว่าร้อยปี นี่เดินมา ไป
ต้นสมพงษ์
ใช่อายุร้อยปี ไป นะครับ นี่เป็นธรรมชาติมากๆเลยนะครับ ที่นี่ยังแบบ เป็นวัดป่าขนาดใหญ่ ที่มีความร่มรื่น มาก แล้วก็ รู้สึกว่าที่เนี่ยพอเรามาหน้าหน้าที่เป็นหน้าฝนอ่ะ มันมีความร่มเย็น มากอีกแบบหนึ่งนะครับแล้วก็ที่เนี่ย สามารถมาวิปัสสนาพักได้ด้วยนะครับผมใครจะมา ก็มาได้นะครับดูดิธรรมชาติเดี๋ยวให้ดู เนี่ยอย่างพวกหินพวกเนี้ย ดูดิ ไอ้ มอสไลเคนอะไรขึ้น เต็มไปหมดเลย
นี่เหรอ
ไม่ใช่อยู่ตรงนู้น
โอ้โหเดินไปไกล เฮ้ยไม่มากันเลยวะ ไม่มาเหรอ วัวไปนั่งยิงช้ากันอยู่
เอามา
ไปเดิน
มาเป็นยูทูบเบอร์คนเดียวมา
มามามาเดินมาเดินมา
ไป
นี่ต้นนี้ไหม ใช่ป่ะ
ฮะ
ต้นนี้ไง
ใช่ ดูดิแต่ละต้นสูงแบบสูง
โอ้โห
มาก เขาบอกว่าแต่ก่อนน่ะคนจะเดินจากตรงนู้นมาลำบาก
อ่า
เขาเลยแบบผ่าต้นไม้
เนาะ
ออกมาเป็นช่อง
อืม เออเป็นไอ้นี่เลย
ดูดิ
อืม
เนี่ยดูดิเป็นต้นไม้ใหญ่แล้วก็แบบ ผ่ามาเป็นช่องอย่างนี้เลย
อืมให้เดิน
ใช่ อืม สวยมากเลยนะพี่เองเนาะ
เออเขาทำนั่น
แบบต้นไม้ต้นใหญ่มาก
ต้นไม้ สามร้อยปีนี่
ฮัลโหลแอน เนี่ยพี่ยังใครจะมาดูสิ
ฮะ
ยูทูบเบอร์เหรอ
ถึงชาวบ้าน
ยูทูบเบอร์ใช่ป่ะนะคะ ยูทูบเบอร์เหรอ
โอ้ยยูทูบเบอร์มาเหรอคะ ยูทูบเบอร์นะคะ
รอใต้ต้นไม้ใหญ่
นี่ไงเห็นไหม
ต้นสมพงษ์
ชาวบ้านเขาทำใช่ไหม
ใช่แม่ต้นไม้ต้นไม้ตัด
ให้ให้เราอะ ลอดใต้ต้นไม้ใหญ่ได้
เขาเรียก
เหมือนว่าประตูสวรรค์
ลอดซุ้มประตูสวรรค์เนาะ
ใช่
นี่แล้วก็มีต้นอีกต้นหนึ่งตรงนู้น
ต้นนู้น
ต้นไม้พระเจ้าห้าพระองค์
มันคือต้นอะไร
เออไปดู
อันนี้ต้นสมพงษ์
นี่ ต้นสมพงษ์
สูงมาก
เออไปดูพระเจ้าห้าพระองค์ดีกว่า
โอ้โหไม่น่าเชื่อนี่ดูความสูงของเขาสิ
สูงมากเลยอ่ะ
อือหือ
ดูสิแบบสวยมากเลยไม่น่าเชื่อเลยนะเนี่ย ดูรากเขาก็ใหญ่โตมาก
ดูพระ พระเจ้าห้าพระองค์
นี่เราก็มากับ
เป็นแบบว่าเป็นไงขาเดิน
มากับยูทูบเบอร์นะครับ
เอง
ใช่
ใช่ป่ะ
ยูทูบเบอร์
นี่เขามีเป็นเหมือนพนัน้ำมาด้วยนะครับ
นี่เขามีลำธารด้วยนะเล็กๆน้ำไหล
เดี๋ยวไปดูลำธารจริงอยู่ตรงนู้น
นี่นี่นี่นะ
นะครับ
ไปไกลไหมพี่
ไม่ไกลครับเนี่ยขึ้นตรงโค้งๆนี่ก็ใช่แล้ว
เออขอบคุณ
ฮะ
ใหญ่มาก
ค่ะ <laughs>
ต้นใหญ่มาก
ธรรมชาติมากเลยนะครับ
ใช่
เหมือนมาออกกำลังกาย
อืม
เดี๋ยวให้ดูนะครับธรรมชาติ
ใช่มาเดินป่าไง
ป่าดีไม่ใช่คนเกลียดก็เรียกว่าพูดแล้ว
นี่
<laughs> อันนี้มันคือเรื่องจริงเดินป่าจริงๆ
เดินป่า
ป่าเขาป้ามาบุกป่าป่าดง
เออ
เดินกันมาเป็นแถว
เป็นแถวเป็นแนว
วันนี้เราพาแม่ออมาตะลุยป่า
อ่ามาตะลุย เรามาตะลุยป่ากันนะ
เอาเก็บไม่ใช่ไหมลูก
ไม่ได้ใช้
ทำไม
เขาบอกนิดเดียวยังยังไม่ถึงเหรอ
เอาของพ่อมาอยู่ที่พ่อก็เลยไม่ใช้
ฮะ
ไม่เกี่ยวอะไรกับพ่อ
เขาบอกว่านิดเดียว
นี่ไม่พ่ออยู่นี่พ่อฟัง
เขาบอกว่านิดเดียว
เออ
นิดเดียวของเขาเราเหนื่อยได้ใช่ไหม
เออ
เขาบอกแค่โค้งๆ
เนี่ยโค้งนี่ไง
แล้วถึงเราก็ไม่ต้องไปเราเดินลัดขึ้นฤาษีไปเลย
นี่ไงถึงแล้วนี่ไง นี่ไงต้นนี้ไง
ไหน
นี่ไงต้นนั้นไง เห็นป่ะอ๋อ
อืม
เออนั่นไง
ไม่ใช่ต้นนู้นไม่ใช่
ไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่
เขาบอกโค้งนี้ก็ถึงแล้วไหนอ่ะ
ก็นี่ไงโค้งก็ถึงแล้วไม่ใช่
นี่เราจะเดินหาอะไรเดินเดินเพื่อไปดูต้นไม้ใช่ไหม
ใช่
ใช่
ไหนแล้วลูกเกด
เขาบอกโค้งขึ้นไปก็ถึงแล้ว
ไหน
เดินไปโค้งไปเรื่อยมีหลายโค้งอยู่ ไหนๆก็มาไปถึงที่สุด
อืม
ไหวไหมคุณเอี้ยง อย่าดม
อย่าดม อย่าดมมีเปล่า
อย่าดมต้องเข้าคุณเอี้ยงเลยนะคะ
อืม
คุณอุทัยเดินไหวเปล่า
โอ้จิ๊บจิ๊บ
จิบจิบ
เรื่องเล็กอืม
หรือมันมาได้สองทางวะ
ถึงยัง ถึง ถึงยังนะจ๊ะ
ไปเยี่ยมบอกไปเยี่ยมจะถอยหลังแล้วอ่ะ
ถึงยังคะ
โค้งไหนมันวะ
โอ้
โค้งไหนมันวะ
ไปที่ไหนแล้วลูกเอ้ย
เฮ้ยมันหลอกเปล่า
ใช่นี่ไง
อ่า
โอ้เนี่ย
ตัวนี้ไง
ตอนไหนตอนนี้นะ
เออที่เนี่ยมีป้ายนี้ก็ถึงแล้วล่ะโค้งเนี้ยล่ะ
นี่ไง คงเนี้ยแหละ
นี่
นี่ไงถึงแล้ว
ถึงแล้ว
คุณอุทัยถึงแล้ว
นี่ไงพี่เอี้ยง
โอ
นี่
โอ้ถึงแล้วครับต้นไม้ใหญ่
้
ที่เขาให้เขียนป้ายให้มาดู ตามหลักถ้าเราเห็นเราจะหายเหนื่อยนี่เราเห็นแล้วเราเหนื่อยหนักกว่าเดิมครับ
เอ้ย
มันไม่มันไม่เป็นตามจินตนาการที่เราจินตนาการไว้เลย
เออใช่เราก็คิดเหมือนกัน
ต้นไม้ห้าพระองค์อ๋อนี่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  คำว่าต้นไม้ห้าพระองค์นี่ไงเห็นปูดปูดได้ขึ้นไหม
ใช่ใช่ใช่
เนี่ย
ห้าปูด
ใช่ห้าตุ่มๆขึ้นมาเนี่ย
อืม
เนี่ยเขาเรียกต้นไม้ห้าพระ
เดี๋ยวนี้ลง
อันนี้ลงแล้วนะคะ
ตอนนี้ลงครับ
ลงให้อยู่
โอ้โหลมมาครับ
โอ้ยลมเย็นเลย
มีน้ำตกเหรอ
มีน้ำตก
สะพานแขวน
เออใช่สะพานแขวนถ่ายรูปสวย ไป
สวยงาม
เดินลงดีๆระวังกลิ้งลงไปนะ
มึงเห็นไหมมึงขับรถมาถึงพ่อไผ่ก็ว่าอะไรมึงให้กูเดินไปตรงไหนวะเนี่ย
ไปสะพานแขวนกันปะไพ่ปะ
คนขาแล้วเนี่ย
เออเดินหน่อยออกแรง
เอ้าเฮ้ย
ดูไปเอียงดิเมื่อกี้ไปนิดเดียวเอง
ดูรองเท้า เป็นไงสวย
พอดี
ใหญ่พอดีแล้วเล็กกว่านี้ครับ
วันนี้เราจะไปสะพานแขวนนะครับ
จะได้ยินเสียงไหมลูกเสียงจะเบาไปกันไหม
ไม่เบาหรอก
ใช่เหรอ
ดัง
ไม่ได้ยินเสียงน้ำตกนะ
ได้ยิน สนั่นเลยแหละ ถึงแล้วสะพานแขวนที่ตรงนี้เอง อันนี้เป็นพระอุโบสถสวยมากนะครับ ใครมีโอกาสให้มาไหว้สักการะที่เนี่ย ดีมากมันเป็นแบบ ธรรมชาติมากๆ นี่ครับ เราก็ถึงจุดที่เรียกว่าสะพานแขวนแล้วนะครับ สะพานแขวน ตัวนี้เป็นตัวสะพานแขวน ริมน้ำ ตัวสะพานแขวนนี้ก็จะเป็น สะพานแขวนข้ามน้ำนะครับ เป็นริมน้ำตกอย่างนี้เลยริมธาร ปลาเยอะมาก ปลาเยอะมากเลยครับ ดูดิ ไม่รู้ว่าเห็นไหมนะ แต่ปลาเยอะจริงๆครับ ปลาข้างล่างเยอะมาก อือหือ เอา ปลา ตึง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 
ไม่ต้องถ่ายไงวะ
มีถ่ายวีดีโออยู่
ไม่ไม่ถ่ายรูปอะจะถ่าย
ก็ยืนเนี่ยแหละ
เขาเฉียงเหรอเขามองไม่เห็น
เออ
ฝนตกป้องแป้ง
เขามีลำธารเนี่ยนะ
อืม
อ้าวคุณป้าเดินไปไหนกันเนี่ย
ไปเดินไปฝั่งนู้นเดินกลับมา
เออนี่ไหมถ่ายตรงนี้ไหมแล้วก็คนละมุม
แล้วคลิปเขาวัดบรรจบก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ใครมีโอกาสก็แวะมานะครับที่จันทบุรี รับรองไม่ผิดหวัง